ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดสมจิตนะครับ หรือเป็นดิสพักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้นะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาเวอร์ชั่นของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์นะครับ มาเล่าสู่กันฟัง จาก point ลายชายแนวอ๊อดเก็บในโซนของซีกด้านจร โดยการพลิกมือหรือสะบัด cut เพื่อปัดลายชายแนวหรือแซกลักษณะของปลายผมกรอบลายชายแนวหรือปลายผมได้ออกมาลักษณะของงานเด่น หรืองานผิวหวานนะครับ เทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาศึกษาเรียนรู้ท่านก็เหมือนกับได้พัฒนานะครับ จากขอบลายชายแนวในโซนของที่ด้านจร อ๊อดยกชั้นขึ้นนะครับ หรือการวาง step ขึ้น เหมือนกับเราขึ้นบันได หนึ่ง สอง สาม นะครับไล่ชั้นขึ้นมาเรามาพลิกมือหรือสะบัด cut เพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เรา cut เราตัดในกึ่งของผมม้า เราสร้างกรอบลายชายแนวหรือการดึง หรือการตั้งองศาวางฉากไว้นะครับ เสร็จแล้วอ๊อดใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวที่เราดิวเจาะหรือแซกของผม จะได้มองดูลักษณะของงานเด่น หรืองานผิวหวานนะครับ ตรงนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของอ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เช่นเดียวกันนะครับ ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านกลาง หรือเป็นตัว center ที่ระวังกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรนะครับสวิงหรือการไล่เก็บลักษณะของทรง กรอบลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรเหลา หรือแซกลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราคัดหรือการสไลด์หรือเก็บลักษณะของทรง อันนี้ก็คือหัวใจหลักหรือการทำงาน เสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวที่อ๊อดใช้หวีรอง หรือเก็บลักษณะของทรง ความหมายก็คือเป็นลักษณะของการไล่หรือการแซกลักษณะของผม กรอบลายชายแนวที่เราต้องการในศีรษะ โครงสร้างศีระลายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart หรือหัวข้อทุย การดึงหรือการยกหรือการตั้งองศาวางฉากวางลายวางแนว หรือการวางองศาในลักษณะกึ่งของการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากหรือลักษณะของผม ทรงหรือรูปแบบจะได้ออกมาได้ทุย ส่วนกำหนดที่เราจะควรจะต้องสร้างก็คือจากปลายหูในโซนของซีกด้านบน ขอบลายชายแนวในลักษณะของโหนกหลัง ที่เราโค้งมนนะครับหรือมาเชื่อมต่อกัน อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงาน ส่วนการคัดการตัดอย่างที่อ๊อดเกริ่นแล้วว่านะครับ เราควรยกคำนึงถึงลักษณะของโครงสร้าง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง พยายามหวีปาดในโซนของซีกด้านข้าง ให้เข้ามารวมในโหนกของโซนของซีกด้านหลัง ตรงนี้จะทำให้ศีรษะ ลายแนวหรือหัวเขาออกมาได้ทุย เสร็จแล้วนะครับออสมาไล่หรือเก็บลักษณะของขอบในโซนของซีกด้านข้าง โดยการแบ่งหรือการคัดหรือการดิวการเจาะหรือการแซกลักษณะของผมกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านจร ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง กรอบลายชายแนวในลักษณะของชายผม อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนออสใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม กรอบลายชายแนวในโซนของซีกโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ปลายลายชายแนวหรือศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือหัวข้อทุย เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์ก็คือตัวที่เราวาง pattern หรือวางกรอบไว้ในโซนของซีกด้านขวา เราขยับมาอยู่ในโซนของซีกด้านซ้าย เช่นเดิมกันนะครับ การที่เราใช้หวีรองหรือการไล่หรือใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผมกรอบลายชายแนวที่เราดิวหรือเจาะจะมีลักษณะของการไล่หรือกึ่งลักษณะของงานผิวหวาน อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนออสยกหรือการตั้งฉากในกึ่งลักษณะของการไล่ในเป็นลักษณะ สี่สิบห้า องศา ปลายลายชายแนวที่เราดึงหรือการตั้งฉาก เพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือทรงหรือการสไลด์ หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของขอบทรง ส่วนการดึง การตั้งฉาก หรือการวางกรอบในโซนของซีกด้านหลัง ส่วนการแบ่งในโซนของซีกด้านหลัง ที่เราต้องการในศีรษะ โครงสร้างศีระลายแนวหรือหัวข้อทุย โดยการพลิกมือหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดหรือเสยไปในโซนของซีกความทุย อันนี้ก็คือการไล่หรือการเก็บลักษณะของความทุย เช่นเดิมกันนะครับ การที่เรายกหรือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม ปลายลายชายแนวจะมองออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความสวยงาม เทคนิคการทำงานการดิวหรือการไล่เก็บลักษณะของทรง ปลายลายชายแนวหรือการคัด หรือการตัดในกึ่งลักษณะของทรง อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการ ส่วนด้านหน้าที่ออตัดในกึ่งของผมมา <coughs> เรามาเชื่อมต่อหรือดึงเข้าหาตัว center กรอบลายชายแนวในโซนของที่ด้านข้าง ที่เราดึงนะครับ หรือการพลิกมือหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวเขาปัดหรือลักษณะของการไล่ในกึ่งลักษณะของงานผิวหวาน อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการดิวการเจาะหรือการเหลาลักษณะของเส้นผม กรอบลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัด เราต้องการให้ปลายลายชายแนวที่เราสไลด์หรือไล่ออกมาลักษณะของความเด่นนะครับ การทำงานที่ออสพลาสนะครับ เอาแนวทางต่างๆมา mix นะครับ หรือมาผสมผสานในการทำงาน หลักการการทำงานการดีไซน์หรือการออกแบบ หรือการเอาเทคนิคต่างๆ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถศึกษาพัฒนาได้ เสร็จแล้วออสมาตั้งฉากในลักษณะกึ่งกลางของศีรษะ เป็นตัว center นะครับ ออสใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม กรอบลายชายแนวที่เราดึงเราตั้งฉากในกึ่งลักษณะของการไล่หรือการโครงสร้างตามลักษณะของเส้นผม น้องนางแบบนะครับ หรือการดีไซน์เขาต้องการให้ปลายลายชายแนวเส้นผมเนี่ยออกมาดุ้งนะครับ หรือเป็นลักษณะของไฟเดลหรือเป็นแนวของเส้นผมชี้ๆอันนี้ก็คือหลักการส่วนการแบ่งเหมือนกับเราทานข้าวนะครับ ทีละคำเราแบ่งขอบปลายชายแนวเราทำทีละชั้น ใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผมกรอบปลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะแซกของผม อันนี้จะทำให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาเด่น หรือลักษณะของงานผิวหวานนะครับ ส่วนการไล่หรือเก็บลักษณะของโหนกหลัง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ที่เรามาเชื่อมต่อในโซนของ crown area รูปมงกุฎรูป heart อันนี้ก็คืองานเชื่อมต่อหรือลักษณะของทรง ส่วนจบนะครับเรามาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของทรง <coughs> อย่าลืมนะครับโครงสร้างสีละลายแนว รูปมงกุฎรูป heart เข้าไปส่วนโค้ง เวลาเราคัดเราตัดควรเราต้องโค้ง มือให้เข้ากับโครงสร้างสีละลายแนว ครับวันนี้ผมอ๊อดสมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทวีฟรีสไตล์มาเผยแพร่มาแชร์ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดที่เรามาเดินกันไกล เราต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ผิว ส่วนการเก็บลักษณะโซนของซีกด้านข้าง ที่เรามาเชื่อมต่อในลักษณะของโหนกผมกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ที่เราโค้งมนมาอยู่ลักษณะของโหนกหลัง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงาน ส่วนการดิวการเจาะหรือการแซกลักษณะของปลายผม ที่ออสกับผีและใช้หางใช้ปลายกรรไกรดิวหรือเจาะหรือการเปิดช่องโหว่ให้ปลายลายชายแนวเขามีลักษณะของการ เส้นผมออกมาได้ชี้หรือลักษณะของความพอง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงาน ที่ออสเอาแนวทางของอาร์เกซี่หรือเป็นกึ่งแนวของผมหญิง มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ เหตุการณ์หรือการทำงาน หรือการเอาเทคนิคต่างๆ ตรงนี้เราก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้เช่นกัน เสร็จแล้วเรามาแต่งดูลักษณะของทรง ความหมายก็คือกรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของทรง ที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของปลายลายชายแนวของเส้นผม เราจะดูนะครับการที่เราคัดตัดเสร็จแล้ว ปลายลายชายแนวก็มีเนื้อผมที่มีลักษณะของความหวานเพียงพอไหม อันนี้ก็คือความต้องการหรือเอาหลักการ ครับวันนี้ผมออน สมจิต ดิษภักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงานมาเผยแพร่ มาแชร์ สี่ ช่องทาง <coughs> TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมิน หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอคมครับ S O M J I T ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok อาจจะดูผมหญิง ผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกเวอร์ชั่นของเสริมสวย ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้จากช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นความโชคดีนะครับ ครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ แชมป์ผมหญิง แชมป์ผมแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงานที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง <coughs> Facebook นะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านมีโอกาสศึกษาพัฒนาด้วยกัน ส่วนนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ลองศึกษาพัฒนากันได้ทางช่อง Facebook ส่วนออสยังมีทางช่อง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย อี พี ศึกษาหรือพัฒนาหรือเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้าไปแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube แล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพมา content นะครับหรือ present งานกันในทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพ มีการทำงาน มีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้วเราเข้ามา content หรือ present กันแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดี